สวัสดีครับ พบกับช่อง บีมบริสนะครับ วันนี้ ก็จะมาพูดถึง นะครับ การโอ้โห เมื่อก่อนนะวันก็ประมาณวันหนึ่งอะเนาะก็เมื่อก่อนนี้นะครับ มีเทศกิจนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากังวลใจหัวร้อนแล้วนะทุกคน เออ คิดว่าไม่รู้จะทำไงนะ คือพูดกับในใจตัวเองว่าไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่รู้จะทำไงกูเนี่ย เออ ไม่รู้มาทำส้นตีนอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ คือมันก็ต้องขายอะขายของเพื่อให้ได้กำไรนะ เออ บางทีมันก็ ขายไปประมาณร้อยหรือสี่สิบนี่แหละนะสองเก้าเก้าโอ้โหมัน เออจะขายหลายคุ้มก็ไม่ได้นะ ขายดีอยู่แม่งเทศกิจมาโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งมาตลอดอ่ะนะนะทุกคน เออ ไม่รู้จะทำไง นะ ทีนี้ ทุกคนอ่ะอาจจะเป็นนั่นแหละนะ ใครที่อยู่แถว กรุงเทพมีนบุรีนะครับ อยู่แถวรามคำแหงเนี่ย เนี่ยบีมก็อยู่แถวรามคำแหงนะ คือบีมเนี่ยก็ขายของอยู่แถวมีนบุรีนะ ถ้าใครอยู่แถว เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าพญาไทเขตปทุมวัน แล้วก็ดินแดง แล้วก็พระรามเก้า แล้วก็เพชรบุรีนะครับ รัชดา โอ้ไอเฮียแม่งมาไอสัตว์ เออ ไม่รู้เป็นเฮียอะไรนะ มันก็มาหมด นะครับ คือกูไม่รู้จะทำไงนะ กูก็ สรุปว่า กูก็ เลิกขายนะ ไม่รู้กูจะหาที่ไงนะ คือไอ้เฮียแม่งต้องไป หาที่ใหม่ๆ โอ้โห ไอ้เฮียวุ่นวาย มันยุ่งยากนะ ที่ต้องคิดมานะ คือบีมอะคิดไปเองนะ ว่ามันก็ต้องหาที่ใหม่ๆ โอ้โห เฮียแม่ง มันก็ ขายอะไรไม่ได้เนาะ เออ บางทีมันก็ต้องขาย มันต้องใช้สมาธิขาย เออ มันก็เทศกิจแม่งก็มาแล้ว โอ้โห เฮีย มาได้ไงวะ เออ กูก็งงเนาะ เออ นะครับ ก็ ก็เตือนในคลิปประมาณสามคลิปแล้วนะ ว่าไอ้เฮียโทษเทศกิจมาเก็บร่มไม่ได้ แม่งก็หุบยากไอ้สัตว์ เออ พอจะเก็บร่มแม่งมันก็มาแล้ว เออ อีเทศกิจ อีตำรวจฝ่ายเทศกิจอะไรเนี่ย มันก็มาแล้ว นะ ไอ้เฮียมันจะมาทำไมวะ เออ งงนะ ทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าไอ้เฮียแม่งมาทำไม เออ บางทีมาหากูนี่กูไม่ได้ช่วยอะไรมึง นะ คือบางทีอ่ะ ถ้าเทศกิจมันมาใช่ไหม แต่เก็บร่มไม่ทัน โอ้โห ไอ้เฮียแม่งเทศกิจมันมานะ แม่งมาใหญ่เลย แม่งเล่นจนกูไม่ อยู่กับเนื้อกับสุขอะนะ เออ แม่งเล่นตลอดอะแม่งเล่นอาละวาดใหญ่ โอ้โห ไอ้เฮีย ไม่จะทำไงวะ เออ บางทีก็รู้เหมือนกันว่า เออ กูต้องการขายของ และทีนี้ เออ เมื่อวานเนี่ยคุยกับแม่ของบีมนะ คุยกับแม่ผมเอง นะ ว่า ถ้าเกิดเทศกิจมันมาบ่อย มันขายไม่ได้ มันอาละวาดหนัก มันโจมตีกัน เฮียแม่งขายไม่ได้เนาะ เออ มันก็ต้องขายใหม่ๆ เออ ไอสัตว์ เออ บางทีมันก็ต้องขาย นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องบีมบิทให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ